เออเลย เบียดซ้ายไปเลย เบียดซ้ายไปเออ ไปเลย ไม่ไหวอะ แป๊บนึงแป๊บนึง
ขึ้นนี่ไม่ได้วะ
ฮะ เอาเออเอา ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยตั้งลำใหม่
อืมต้องดันขึ้นไปทีเดียว
ต้องแบบพืดมันใหม่
หน้ามันจะร้อนหน่อยๆแหละ
เพิ่งเพิ่ง เอาที่มึงทรงตัวได้อะพอได้อะเอา
ปล่อยขาได้เยอะหน่อย ปล่อยขา ไม่ปล่อยขาเลยอะ เลียเลยอะ ปล่อยขาหน่อยดิ มันเลียขาเอา ตาม ปล่อยให้ล้อฟรีไปเลย ปล่อยให้ล้อฟรีเยอะๆไปเลย มึงเลียขาไปเปล่า
เออมาดันตูดแบบนี้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเข้าเกียร์ไม่ได้
ปล่อยขาเยอะๆหน่อย
ไม่ไปเลยวะ
ทำไม มีอะไร นี่เลยมันชันนะดูนี่ เออว่ะ
ขาดไม่จาก
เดี๋ยวว่ายัง
ลองปล่อยขาให้สุดดิ ปล่อยให้สุดเลย
ปล่อยขาสุดแล้วนี่
สุดแล้วเรือ
เออ
จอดก่อน ไหม้ไปแล้ว
ตั้งชาร์จใหม่เหรอ
มันเลียมาจัดหรือเปล่าเนี่ย ที่ตอนแรกได้เลียมาไหม
คาร์ดลื่นว่ะ ตามปล่อยคาร์ดสุดแล้วอ่ะ ต้องดึงเข้าหรือดึงออก
โอ้เอาเรื่องว่ะ
แล้วพวกนั้นไม่ขึ้นมามันนะ
มาเลย
มาเลยมาเลย อ้าว อะไรวะ
ไอต่อติดกูอยู่
ว่าบิดไม่ไปตั้งแต่ตรงนู้นละ เลย เฮ้ยลื่นได้ไงอ่ะ ถ่ายน้ำมันเครื่องยัง
ไม่ไปแล้วดิ
อย่า ไม่เป็นแรงมาก โอ้เอาเรื่องว่ะ ทำไมเราไม่ขึ้นทางง่ายๆกันเนี่ย
นู่นนู่นก็ไม่ยุ่งก็ยากแต่เป็นทางดิน
เรือ
เนี่ยลองอันนี้ก่อนดิลองปล่อยคลัตช์
นี่เป็นทางหิน
ลองสตาร์ทแล้วปล่อยคลัตช์ดูดิมัน
ลองปล่อยให้ล้อฟรีเลยดิ
ฮะ
เดี๋ยวเราก็ลองดูกัน
คลัตช์ไหมเชื่อกูดิ
ได้เลย มันมันวิ่งขี่ขึ้นมานะเว้ย
เลียอยู่ข้างล่างเยอะจัดไง
โอ้ เหี้ยแล้ว โอ้ไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย
ไปไหวไหมเนี่ย ลงไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ยเนี่ย
โอ้โห ลงไงก้าทาง
ลองลอง
ปล่อยให้สุดๆไปเลยอย่าพยายามเลีย
อ๊อฟ ไม่ได้เลย ไม่ได้แล้ว
ต้องจอดก่อนให้มัน นั้นก่อน